แอปเปิลเริ่มแดงแล้วทุกคนดู อู้ยปีนี้แดงไวมันแดด โอ้ยมันมีโดนเจาะ อืม โอ้ยกัดแล้วหอม อยากกินแอปเปิลเหรอหืม กินไหมเนี่ยเอา นี่อ่ะ นี่ เพื่อนพ่อปู่มาค่ะ หนุ่มโสดมาหา <laughs> เห็นคู่ถังไหมคุณเองจะเก็บพลัมให้นะคะ บอกว่าเอ่อจะไปซื้อของก่อนนะ เดี๋ยวมาเก็บ แกก็เกรงใจเนาะคุณเองก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บให้เองมันอยู่สูงนะคะ แกแบบ ล้มแล้วขาแกแบบเดินเดินไม่ค่อยแบบนั่นเนาะ ก็แปดสิบกว่าแล้วทุกคนแปดสิบเจ็ดแล้วเพื่อนพ่อปู่นะ <laughs> แต่ก็มาทุกปีเนาะเพราะว่าคนหนึ่งบอกว่าหน้าแบบว่าให้เก็บลูกพลัมเก็บลูกแพรมาเอานะอะไรเงี้ยแกก็มาทุกปีนะคะนู่นเดี๋ยวจะซอยๆให้แกก่อนนะ <laughs> เอาให้เต็มถังเลยไหม ซอยโอ้ยซอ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 ยอีกแล้วมื้อนี้ นั่งให้กำลังใจแม่ ไอ้จิ๊กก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 ิ๊ก ลูกใหญ่ๆเลยจ้าทุกคนดู นี่สุกแบบนั่นแล้วนะเอาไปทำเค้กกันเถอะ เรา เดี๋ยวเก็บให้เพื่อนพ่อปู่ก่อน ชื่อเขาเหมือนพ่อปู่เลยนะชื่อแวนเนอร์นะคะ หนุ่มโสดภรรยาเสียแล้ว แกก็อยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียว กับทำกับข้าวเองแกปลูกพืชผักด้วยนะทุกคน ลูกสวยๆเลยดูทุกคนน่ากินไหมคะ นี่ ลูกเต็มเลย โอ้ลูกใหญ่น่ากินมาก มันให้กำลังใจแม่เย็นไหม ใต้ต้นพลัมเย็นไหม นี่เก็บลูกแพรให้เขาด้วยนะคะนี่ <laughs> เต็มกู้ถังเลยอีกถังหนึ่งใส่อะไรดี ใส่แอปเปิลไหม อุ้ย เดี๋ยวถามเขาว่าจะเอาให้เต็มไหมเดี๋ยวจะเก็บให้อีก <laughs> เอ้ยมาค่ะมารับอะไรดีจ๊ะ
Ein bisschen liegen,
อืม
dass sie ein bisschen weicher werden, nicht?
อืม
Und dann äh, esse ich die schön,
อื
nicht?
ม Magst du auch so, ne? Ich mag das gerne.
Ja, ja. Ja.
มาในสวนอากาศสดชื่นทุกคน อากาศยังดีอยู่เลยนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจะเข้าสู่กันยายน โอ้ยพริกคุณแห่งปีนี้แดงช้าช้าปกติแดงแล้ว นู่นนะ ตรงนู้นแดงแล้วทุกคน พาทุกคนไปกินแอปเปิลดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูพวกพืชผัก นอนเหรอคะ ไปกินแอปเปิลไหมคะ วกลางคืนไม่นอน นอนกลางวัน แม่ไปเก็บแอปเปิลปะ สวนสะอาดสดชื่นไหม ลูกแพรต้นเล็กมันยังไม่สุกนะทุกคน อันนี้กินสุกมันจะอร่อยนะ มันจะหอมหวานดู ลูกนี้ใกล้สุกอยู่นะนี่ นี่ แก้มแดงแดง แก้มแดงอ่องตอง สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> หายไปหลายวันอีกแล้ว มีอะไรให้ทำเยอะเลยค่ะ แต่ว่าคุณหนึ่งก็ลงรูปใน Facebook Fanpage อยู่นะทุกคน ถ้าใคร อยากไปติดตามนะคะ ไป กดติดตามเพจ T Ning in Germany ได้นะคะ คุณหนึ่งก็ลงรูปลงอะไรแบบว่าอยากไปทักทาย ก็ไปคุยกันตรงนู้นก็ได้ถ้าคุณหนึ่งยังไม่ได้ลง YouTube นะทุกคน พอดีอ่า เสาร์อาทิตย์นะคะ วันเสาร์ลูกสาวก็มาหานะคะ มีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังเยอะเลย เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ มีเรื่องดีจะมาบอกด้วยนะคะ แต่ว่าพากินแอปเปิลกัน แอปเปิลเริ่มแดงแล้วทุกคนดู อู้ยปีนี้แดงไวมันแดดแรง อ๋อลูกนั้นแหม คุณจะไปเก็บลูกนั้น มันเน่าเยอะเลยนะ มันร่วงเต็มพื้นเลยทุกคน บางต้นนะเรื่องร่วงร่วงจนจะหมด โอ้ต้นนี้แบบ ยังดีๆอู้ยแดง อ๋อดูความแดงทุกคนจ้ะ อ๋อ แดงน่ากิน ต้นเนี้ยพาเก็บทุกปีนะหอมหวานอร่อย มันอะ คนจ้ะ ดู ปีนอยู่ข้างบน จะเก็บ โอ้ยพาเก็บลูกที่มันแบบนั่นก่อน โอ้ยทุกคนจ้า ดกคักดกแน่ โอ้ยหักมาเลย โอ้ยลูกนี้เสียดายจังนี่ นี่ โอ้ยมันมีโดนเจาะ เอาไปหั่นหั่นนะคะโอ้ยทุกคนดูความแดง แดงน่ากินเนาะทุกคนดู โอ้ย เต็มต้นเลยปีเนี้ยโอ้ยนู่นนู่นนู่นดูความดก ลูกมันยังไม่แดงเต็มที่นี่ดู ปล่อยไว้ก่อน จะเก็บลูกไหน โอ้ยแดงแดงแม่น่ากินแม่ย่าบอกว่า เก็บแดงๆมาฝากหน่อยนะ ชอบต้นนี้เพราะว่ามันหอมอร่อย นะโอ้ยลูกนี้ก็โดนเจาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คุณเองเอาใส่กระเป๋าก่อน <laughs> ใส่กระเป๋า สิเก็บหน่วยนี่ อ่าโอ้ยมันโดนเจาะทุกคนจ๋า ปลูกตามธรรมธรรมชาติไม่ได้ฉีดยาเนาะก็จะโดนแมงเจาะบ้าง ลูกนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ยังเขียวๆอยู่เลยทุกคน มันยังไม่แดง เขียวๆอยู่เลยแต่ร่วงเต็มดู มันร่วง ร่วงจะหมดต้นเลยเนี่ยต้นนี้ถ้าแบบนั้นนะมันจะแดงๆนะ อร่อย อร่อยทุกต้นนะทุกคน มันคนละพันธุ์กันนี่นี่ยิ่งแดงอร่อยเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ย อุ้ย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลจิ๋ว ดูความเล็กนี่ยิ่งเล็กนี่นี่ทุกคน <laughs> ดูเล็กแต่หอมหวานอร่อยนะ คนนี้จะพาชิมอันนี้อันน้อยๆก่อน เล็กๆดู ชิมจักหน่อย อืม โอ้ยกัดแล้วหอม เล็กจิ๋วแต่หอมหอม หอมอะหวาน แซ่บ อืม อืม อร่อย ลูกเล็ก อืม ว่าอร่อย ชิมไหมจ๊ะ ชิมไหม <laughs> อืมอร่อย เทียบกันนะทุกคนดู <laughs> เล็กจิ๋วไหม แอปเปิ้ลจิ๋ว แต่หอมหวานนะต้นเนี้ย ปีนี้เพิ่งจะมาเยอะ ปีที่แล้วไม่ติดลูก ลายมันจะเป็นแบบนี้ ที่เยอรมันแอปเปิลมีหลายพันธุ์มากทุกคนประมาณเจ็ดร้อยกว่าสายพันธุ์ สีแดงสีแบบเนี้ย หอมอร่อย เก็บไปให้นายช่างชิมก่อน อืม ลูกเล็กเล็กแต่อร่อยอร่อย อร่อยมากมายคุณนะ อร่อยมากมายว้ายคั่วกระหลุด มาดูทางนี้มันสุกแล้วตัวเนี้ย อุ้ยเก็บกินได้แล้วทุกคนเอา ไปนั่งกัน นี่พี่จิ๊บ เป็นดอกแล้วนะคะต้นหญ้าในช่าง ถ้าต้นหญ้ากอหญ้านี้เป็นดอกเมื่อไหร่ จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วทุกคน เฮ้ยมันมีดอกไม้ที่เอ่อบ่งบอกถึงฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะตรงนู้นด้วยนะคะมุมนั้นเห็นไหมสีม่วงม่วง นั่นแหละ เดี๋ยวจะพาดูมะเขือเทศสวนตรงนู้นฟักแม้วอีกทุกคนโอ้ยอากาศยังดีพืชผักก็ยังงาม มานั่งในสวนด้วยกันไหม นี่ กินแอปเปิลค่ะทุกคน แอปเปิลแดงๆดูมันเงาวับเอา อะไรลูกหืม ลินลี่จ๋า ลินลี่มาสวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะ ลินลี่ฮุงเงอใช่ไหมจ๊ะ เออ มาหาแม่ก็ตอนหิว เงาวับ นี่ดู น่ากินมากทุกคนดู เงาแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้เคลือบแว็กนะ หั่นไว้ให้นายช่างเลย ลิลลี่กินไหมแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกินไหมลูก อืม ดู ผ่าออกมา อืม สวย หอม อร่อย ก็แดงตามธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ มีหลากหลาย มีลายนั่นลายนี่เนาะ ลิลลี่ กินไหม แอปเปิ้ลน่ะ ข้าวเมียมา <laughs> เกา นี่ น่ากินไหมคะ อืม อะไรเจาะตูด <laughs> อยากกินแอปเปิ้ลเหรอ หืม กินไหมเนี่ย เอา นี่อ่ะ นี่ กินไหม หืม กินไหมแอปเปิ้ลอ่ะ ผลไม้ หืม อีกแล้ว อืม อร่อย โอ้ย หอม อร่อย อืม สดๆจากต้น ปล่อยไว้อีกสักหน่อยมันจะ อือ หอมดูสีแดง เหมือนชมพู่เลย ฝานไว้ให้คุณพระสวามี อร่อย อร่อยมาก กินแอปเปิ้ลแทนข้าวไปเลย <laughs> มันสวยเนาะ สวย ไรลินลี่จ๋า เดี๋ยวมาม่าเอาให้ เอาของเอา เอ้เพื่อนๆที่มารับชมเนาะ ก็ถามกันมาเยอะว่าปลูกที่ไทยได้ไหม คุณหญิงไม่เคยปลูกที่เมืองไทยนะคะ ปลูกที่นี่ก็ต้องใช้ต้นพันธุ์นะคะ ไปซื้อที่ร้านขายต้นไม้อะเนาะ แล้วเขาก็จะนิยมก็ปลูกในช่วงนู้นนะคะ ทุกคน ช่วงแบบ เอ่อ แฮปส์นะคะ ช่วงเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาก็จะปลูกไว้ ต้นพันธุ์ก็จะมีขายตามร้าน ต้นละประมาณเห็นราคาวันนั้นไปก็ต้นแปดร้อยเป็นพันแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ เมืองไทยก็คงจะต้องใช้ต้นพันธุ์นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะติดติดผลติดดอกไหมนะคะ ก็ สภาพอากาศเนาะเพราะว่ามันเป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะมันมันติดดอกตอนช่วงฤดู ฤดูอ๋อดูเน่า ฤดูใบไม้ผลินะคะแล้วก็ช่วงนั้นน่ะอุณหภูมิมันจะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด องศานะคะตอนช่วงมันติดดอกเนาะ นั่นแหละคุณหนึ่งก็ไม่เคยปลูกที่เมืองไทยเนาะทุกคน <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้ว มาชิมให้ดูเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องข่าวดีให้ฟังนะคะว่าลูกสาวมาแล้วก็มีข่าวดีมาบอกนะคะทุกคน <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ ฝานเอาไว้ให้นายช่างนายช่างไปหาพ่อปู่แม่ย่านะคะคุณหนิงไม่ได้ไปด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วไปเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ งอนแล้วค่ะ ลูกสาวหิว